อันใดแล้วนี่
เงินนี้คุณหญิงการะเกดให้ไว้ใช้รักษาไข้หลานของยาย ข้าแบ่งให้ยาย เก็บเอาไว้เลี้ยงตัวเลี้ยงหลาน อย่าอย่ายาย
ข้าไม่มีอันใดจะพูด ชาตินี้ทั้งชาติ จะไม่ก่อเวรกรรมใดอีก แม่กาลเกต ยกโทษให้นาด้วยนะ
ป้าผินป้าแย้มอย่าบอกนะคะว่า ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
จักมีประโยชน์ใดเจ้าคะ ถึงจะใช่หรือไม่ใช่ หาต้องพะวงไม่เจ้าค่ะ
ใช่เจ้าค่ะ แม่หญิงทำดีแล้วเจ้าค่ะ
ถึงไม่ใช่ ก็ถือว่าแม่หญิงได้ปลดปล่อยคนคนหนึ่งให้รู้แจ้งว่ากรรมใดใครก่อ ก็ต้องได้รับผลกรรมนั้น
ขอบคุณนะคะป้าผินป้าแย้ม วันนี้เป็นวันดีจริงๆค่ะ